ก็ตอนนี้นะครับเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยนะ ตอนนี้นะครับเรานะครับไม่ได้เล่นเกม Toilet Tower Defense นะ เกือบ 4 วันแล้วนั่นเองนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาบอกนะครับทุกคนสาเหตุนะครับทุกคนที่มันได้ทำการปิดไปเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวันกันดีกว่าเนาะว่าเรานะครับจะเดาสำเร็จหรือเปล่านะครับว่ามันจะเปิดวันไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะขอ100ไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมนะครับก็ต้องย้อนกลับไปที่ต้นเรื่องเลยนะครับต้นเรื่องของมันก็คือถูกร้องเรียนเรื่องลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับทุกคนใช่ก็คือตอนนี้นะครับทุกคนหลายๆคนก็คิดไปต่างๆนานาเนาะอาจจะเป็นอัปเดตใหญ่หรือเปล่า63หรือเปล่าไม่ใช่นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับอัปเดตนะครับทุกคนยืนยันจากผู้ช่วย Developer นั่นเองนะครับเขาบอกว่ายังไม่มีอัปเดตนั่นเองนะครับทุกคนใช่มันไม่เกี่ยวกับอัปเดตใหม่นั่นเองนะครับทุกคนมันเกี่ยวเรื่องลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับทุกคนที่เขาได้ทำการโพสต์ใน YouTube ไปนอกของ t e l e n t i c นะครับแต่ว่าตอนนี้นะเขาได้ทำการลบคลิปนั้นออกแล้วนั่นเองนะใช่ซึ่งเขานะครับได้ทำการโพสต์เนาะว่า ตัวต้นเรื่องของมันก็คือถูกเรียกลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับทุกคนก็คือเพื่อนๆหลายคนนะครับรออัปเดตนานมากเลยนะครับของ63เนาะเอ๊ะทำไมมันยังไม่อัปเดตสักทีนะ ตอนนี้นะคนกดไลค์ก็ครบแล้วเนาะก็คือก่อนหน้านี้นะครับเขาได้ทำการโพสต์ว่าYouTube ของเขานะครับโดนลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าโดนลิขสิทธิ์ใน YouTube ยังไม่พอนะครับยื่นคำร้องไปแล้วเนาะแล้วยังมาโดนในแพลตฟอร์มของ Roblox อีกนั่นเองนะก็คือเกม Toilet Tower Defense ของเรานั่นเองเนาะก็โดนลิขสิทธิ์เรื่องนี้ไปด้วยนะครับทุกคนไม่ใช่แค่เกม Toilet นะครับทุกคนยังเกมอื่นๆนะครับใน Roblox ที่ตั้งชื่อคล้ายๆเกี่ยวกับในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนั่นเองนะครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับลีกของ Toilet Tower Defense ก็ได้ทำการสรุปทุกอย่างแล้วนะเดี๋ยวผมนะครับก็จะมาแปลเป็นไทยให้ทุกคนฟังเนาะก็เนื่องจากนะครับเกม Toilet Tower Defense นะครับทุกคนได้ทำการถูกลิขสิทธิ์จากดาฟุตนั่นเองนะครับทุกคนเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าดาฟุตคือใครดาฟุตนะครับทุกคนก็คือคนนี้เลยนั่นเองนะครับทุกคนก็คือช่องนะครับ30 ล้านคนนี้เลยเนาะที่ spoil เรื่องเขาไม่ได้ spoil สิเขาน่าจะเป็นคนสร้างซีรีส์เรื่องนี้หรือเปล่านะครับทุกคนใช่เป็นการอัปเดตหรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะซึ่งดาฟูนะครับได้ทำการยื่นคำร้องไป DMCA นะครับทุกคนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทุกคน DMCA นะครับก็คือกฎหมายของสหรัฐอเมริกาแหละเนาะใช่ซึ่งนะครับทาง Developer ทุกคนนะครับได้ทำการนะครับทุกคนทำข้อตกลงกับดาฟุตอยู่นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งนะครับทางผู้เล่นหลายคนนะครับก็หวังว่านะครับทุกคนมันนะครับจะมาก่อนวันฮาโลวีนนั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่ามันน่าแปลกนะครับดาฟุตนะครับได้ทำการกำจัดเกมนะครับ Skibidi นะครับทุกคน Toilet อื่นๆนะครับออกจากแพลตฟอร์มของ Roblox ด้วยนั่นเองนะที่ตั้งชื่อเกี่ยวกับเกมอ่ะกำจัดออกหมดเลยนั่นเองนะครับทุกคนมันแปลกมากๆเลยทุกคนซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าว่าที่เขาได้นะครับได้ทำการยื่นคำร้องเนาะ เรื่องนี้ก็ต้องมารอดูอีกนั่นเองนะครับทุกคนก็เมื่อวานมานี้นะครับก็คือวันที่ 25 เนาะเกมนะครับ Toilet Tower Defense นะครับได้ทำการติดเทรนด์ Twitter นะครับอันดับ 1 ของเกมเลยนะซึ่งเขียนว่า Bring Back TTD นะครับทุกคนหรือว่าแปลง่ายๆก็คือ Toilet Tower Defense นะครับนำกลับมาเดี๋ยวนี้นะนั่นเองนะครับทุกคนใช่ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะเกมเกมหนึ่งนะครับติดเทรนด์ Twitter ได้ถึง 1 ล้านโพสต์เลยนั่นเองนะครับทุกคนโอเคเนาะก็ตอนนี้นะครับก็ผู้เล่นหลายคนก็ตั้งตาคอยนะครับทุกคนเกมนี้กลับมาเปิดอีกครั้งนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นคนไทยฝรั่งนะครับหลายๆคนเนาะประเทศอื่นๆหลายๆคนเนาะก็เล่นเกมนี้เยอะเหมือนกันนะครับทุกคนก็ต้องรอให้มันกลับมาเปิดนั่นเองนะเพราะว่าเกมนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะสนุกมากๆเลยนะ ประมาณนี้เลยนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเดากันดีกว่าเนาะว่าเกมนะครับจะเปิดตอนไหนนะครับทุกคนสำหรับผมนะครับใน YouTube เนาะอันนี้คือใน YouTube อย่างเดียวนะเรื่องการร้องขอลิขสิทธิ์นะครับทุกคนทาง YouTube นะครับจะอนุมัติภายใน 15 วันนั่นเองนะ ใช่อันนี้เรื่องลิขสิทธิ์ใน YouTube นะครับอันนี้คือผมไม่รู้เกี่ยวกับในแพลตฟอร์มของ Roblox นะแต่อันนี้คือส่วนของใน YouTube เนาะก็คือ 15 วันนั่นเองนะครับยื่นคำขอนะครับเรื่องลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับทุกคนใช่อันนี้ใน YouTube ก็คือ 15 วันเลยส่วนในแพลตฟอร์ม Roblox อันนี้คือผมไม่แน่ใจจริงๆนะผมคิดว่านะน่าจะเกือบเดือนหรือเปล่านะครับทุกคน ใช่น่าจะเกือบเดือนเลยนะอาจจะเป็นเดือนหน้านะครับทุกคน ประมาณนี้นะคือผมไม่แน่ใจนะครับทุกคนแต่ใน YouTube นะครับแน่นอนก็คือ 15 วันและเพื่อนๆนะครับต้องการให้เกม Toilet Tower Defense นะครับเปิดวันไหนนะครับทุกคน สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้นะเพื่อนะครับทุกคนมันเปิดเร็วๆนี้นะครับทุกคนเราต้องรอลุ้นนั่นเองนะประมาณนี้เลยนะคะและเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปวิดีโอนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนั่นเองนะครับทุกคนขอคนละ1ไลค์นะให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วย แล้วก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะครับบ๊ายบาย